ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะแม่ย่านะคะ ก็กำลังเดินเท้านะคะ ไปที่ต้นตะเคียนนะคะท่านผู้ชม นี่คือร่างแม่ย่าต้นตะเคียนนะคะท่านผู้ชมเอ่อในส่วนตรงนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
มาถามป้า
ก็ขออนุญาตเปิดคลิปนะตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็อยู่กันที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะได้เดินทางมาที่บ้านของแม่ย่าแม่ย่าตะเคียนนะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อที่ว่าจะมาขอหวยโชคลาภนะคะ
มาถามเลยครับ
ขอหวยขอโชคลาภกับแม่ย่าจะแม่ย่าตะเคียนนะคะท่านผู้ชม ป้ามาป้ามาบอกเลยค่ะมาขอเลยป้า
มาหาเพิ่นละมาโลดว่าเว้าโลดเจ็กไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ทายนี่
แม่มาถามแม่ถามนะ
เจ้าอย่าทางทายข่อยเด้อ
นี่นะคะท่านผู้ชมนี่คือต้นตะเคียนนะคะ
ของป่าน่ะบ่ผ่านดอกป่านางเอกช่อง
อ่า
นี่คือต้นตะเคียนนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะก็อ่าแม่ย่าต้นตะเคียนนะคะ ก็ได้ลงประทับร่างแล้วนะคะ
ยาคือยาอะไรเนาะนี่
นี่ยาตะเคียนทอง
ขอแม่ยาตะเคียนทอง ลูกหลานมาหาแม่ยามื้อนี้ก็
มาขอสู่ขอลาภน้ำแม่ย่านี่
มาขอโศกขอลาภจากแม่ยาแล้ว ให้ลูกหลานมันหาแม่ยาอยากได้นั่นอยากได้นี่หาได้มุ่งมุ่งหมองอันนั้น
นี่หมองดูหมองเศร้า
เออว่าจะตากแดดตากฝนอยู่นี่
เพิ่นอุตส่าห์ดนดันมาแต่ไกลเด้อยา
เสียงฝน
เออ
เพิ่นอยากมาขอโชคขอลาภขนาดอยู่ไกลเพิ่นยังมาหายา
เบิ่งเพิ่นอันนั้น ลูกศิษย์ลูกหาแม่ยามาจากผลมาจาก อันร้อยเอ็ดผลอันนี้ก็มาแต่ไกลแม่ยาเอ้ยมาแต่ร้อยเอ็ดผล
ฝนก็จะตกนะคะท่านผู้ชม
บอกเป็นโตเด้อยาเด้อ
บอกเป็นตัวได้ยาเอ้ยอย่าบอกแบบนั้นได้อลูกหลานบอกไปเข้าใจได้
บอกเป็นโต
งวดที่แล้วให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โตนั่นบ่ยา
เพิ่นมาแต่ไกลครับเพิ่นบ่ทันฮู้
เพิ่นมาแตะไกลเพิ่นก็อยากหูนี่ล่ะค่ะ
เพิ่นก็จะฮู้ว่าสิแม่นต้นนั้น่บ่
แม่ย่าบอกเพิ่นใหม่แหน คันว่าตัวเก่าก็ได้หรือว่าเป็นตัวใหม่ก็บอกเพิ่น
บอกตัวใหม่แน่ว่าซั่น
ไม่ผิดหรอกตัวเก่านั่น สาธุ
แม่ย่าบอกตัวเก่านั่นแหละนะคะท่านผู้ชม
ตัวใดเนาะแม่ยาบอกมื้อนั้นเนาะลูกหลานก็
ทุกคนลูกหลานก็
จื้อบ่ได้แล้วบัดนี้ผู้เพิ่นมาไกลเพิ่นก็สิบ่
จือบ่ได้เลยได้บัดนี้ยาเอ้ย
ฮู้ที่ล่ะคันยาบ่บอก
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม
ตัวเก่านั่นแหละ
แม่ย่าบอกตัวเก่านะคะท่านผู้ชมสามหนึ่งแปดนะคะ
ตัวตัวลาง ห้า
ตัวลางตัวใดน้อยา
สองตัวนั่นบ่ยา
อืมห้าเก้าตัวเก่า
เก่า
สองตัวนะคะท่านผู้ชมห้าเก้าตัวเก่านะคะ
ห้า เก้าตัวเก่า
สามหนึ่งแปดกับห้าเก้านะคะท่านผู้ชม
มีหยังสิถามยาบ่น่าผู้มาแต่ไกล
มา หาล่างมันก็บอกมันตัวนั้นแหละ
อืม
บอกล่างมันแล้ว ตัวเก่านั่นแหละ
ตัวเก่าก็อันละได้ยาเอ้ยทำไม
ครับเชื่ออยู่ครับยาแต่ว่าผู้บางคนเพิ่นเพิ่งเดินทางมาหายาเพิ่นก็เลยบ่ได้ฮู้เพิ่นบ่ได้ยินนำมื้อนั้นครับให้ยาเว้า
ดีใจนะ ดูตั้งไกลก็มา
อืม
ไกลก็มา
คุณน้าอยู่อยู่บ้านใดก็ครับ
เพิ่นก็มา อยาก
อยู่อยู่บันนี้เมงน้ำตาลนั่นบ้านละเอียดค่ะ
ร้อยเอ็ดพุ่น
เพิ่นก็อย่ามาเพิ่งบารมีอย่ามาสมบารมียานั่นล่ะ
ค่ะ
ฮู้จักจังใดคือว่าบ้านยาอยู่นี่
จังน้ำพอเที่ยงให้ในยูทูบบังยูทูบ
โอ้ผมอยู่เตียวพอเที่ยง
ค่ะ
ช่องสตาร์ดาชาแนลครับท่านผู้ชมเพิ่นเห็นบารมีแม่ยาเพิ่นอยากมาหาแม่ยาแม่ย่าตะเคียนทองเนาะ
ยาจะได้หยังแน่น้อน้ำลูกน้ำหลานน้อ
ยังไม่ขออะไร แต่เวลามีโชคมีลาภแล้วก็มาหาย่าก็ได้
จ้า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 
ย่าไม่เรียกร้องอะไร
จ้า
จ้า
ค่ะ
ลูกหลานรับปากกันดอกยาม
แล้วแต่มีโชคมีลาภกันค่อยมา
จ้า
บ้านล่างมันก็อย่างนี้แหละ
เลขก็เลขเลขเลขก็อันเลขก็อันละได้ยาเอ้ยหาเก่าก็อันละจังใดน้อบัดนี้
ล่างมันก็อยู่อย่างนี้แหละ แล้วแต่มีช่วงมีลาภแล้วค่อยมา
สามหนึ่งแปดนี่มาแท้แม่นบอกครับยา
นะ อืมใช่
ยาคือสิเหยียบไว้ให้ลูกหลานน่ะเนาะ
มาบอกล่างมันก็ตัวนี้แหละ
อืม แน่นอนบ่ย่าจ้า
ครับเอ้ยยังไงปลาเอ้ยยังไงยังไง
ให้ เบิ่งคักๆเด้อยาเด้ออย่าให้
อืม อย่าให้พลาดเด้อยาเด้องวดนี้แม่นอยู่
ยายสามตัว
เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวใหม่
อืมอย่าให้เปลี่ยนตัวใหม่ใด
ฝากได้ให้มัน
อย่าใบให้คักๆใด
ดังคือแตะกี้นะ
แม่นอยู่ให้ดังคือแต่เก่า
ดังคือแต่เขาจะอยู่วัดวัดโนนแดง
อืม
เฮ็ดให้หยังให้
เตรียมคุณมากเตีย
ขาแม่เลยเจ็บมา
มัน นั่นเป็นให้ภาษาเขาดื้อยังไงเอ้ยเห็นมันแตกแยกกัน
อืม อันโปรดภัยลูกหลานน่ะถอให้แต่ทุกข์แต่ยากอยู่บ้านเมืองก็ให้แต่บุญวายยาเอ้ยคันบ่เพิ่งบารมียาสิไปเพิ่งบารมีไผ
เป็นทุกข์มันยาก อืม มาอยู่หมองใหม่เด้บ่ได้อยู่หมองเก่าได้บัดนี้
คนมันวุ่นวาย
จ้าแม่นแม่น
เก่าต้องวุ่นวาย
ก็บุญวายนั่นล่ะก็ลูกหลานสิมาหามาเพิ่งบารมียานั่น
ย่าดีใจนะ
เออลูกหลานก็จะมาเรื่อยๆแหละยามาหายาเรื่อยๆน่ะ
อืมลูกหลานก็สิมาหายาเรื่อยๆนั่นล่ะ
ย่าใจดีนะ
จ้า
อ่า
โอ้ว่ายาใจดีล่ะจึงมาหายา
อืม
มาขอสู่ขอลาบน้ำยานี่ล่ะ
ยาอายุได้จักพันปีละยา
สามพันกว่าปีแล
สามพันกว่าปีแล้วอ่า
้ว
อืม
น้องมันอยู่ไหนมาจากไหนมีน้องน้ำไหน
โอ้
นั่งน้องมัน
ถามให้มันเบิด มาอยู่น้ำบ่แหไปถามมันเพิ่นคือมีน้องน้ำไหน
แหละ
น้องเพิ่นก็น้องก็มาอยู่นี่อยู่บ่ยาอยู่คนละทาง
ร่างเขาก็มี
อืม
อืม
อยู่พูนอยู่บ้าน
แต่ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กัน
อืม
ย่างก็ไปใกล้วันวัดนี้แดงบ่
มันมันนั่นแหละ
ย่าได้ไปวัดนุ่นแดงก็คืออยู่บ่
ไปไปมามาแหละ
ไปไปมามาบ่จ้า
อืม
เพิ่นมีอีกว่ามีน้องจะคนยา
ย่า จะเขียนเงินน้อง
อืม
ตัวตะเคียนเงินน้อง
อ่า
ตะเคียนทองนี่คือยาบ่เป็นเยื่อย
เขียนทองอืม
อืมตะเคียนเงินตะเคียนทอง
อืมลูกหลานบ่มาเพิ่งยาก็จะสิเพิ่งไผยาเอ้ยแกแม่นมันทุกข์มันยากก็โพดเดียวนี้
ไปมันเป็น
ก็ถาม
อยากได้
ครับ
มาหาแม่ย่าเพิ่น
เครื่องแต่งตัวหน่อย
ได้หยังก็ขอเพิ่นนั่นตัวถามตัวเนาะ
อ่า
แต่งตัว
เออ
แต่งให้ย่าบ่
แป้ง แป้ง ที่ทาปาก
อ๋อ
เออลิปสติก
บ่ยากดอกยาบ่ยากบ่ยาก
แป้งพับ
จะได้รีบถ้าปาก
บ่ยาก จ้าจ้า
โอ้ยแต่ถือบ่ยากดอก
รอบหลัง
มัน
ยา
ไม่ได้หาให้เลย
ไม่ได้หา
อ๋อเพิ่นบ่หาหา
จะ ของที่ไม่ได้ดูหน้าตัวเองเลย
โทษเขียนคิวออกมาไงเขียนคิว
ถามมึงเจ้าหยังแหน่
เกี่ยวยังแน่ยาเกี่ยวยังแน่
ยาสิเอาหยังแน่น้อ
นี่ล่ะ
เครื่องแต่งตัว
เครื่องแต่งตัว
เครื่องแต่งตัวจ้าจ้า
มาแล้ว
สูทเอาอยู่บ่ยาสูท
ไว้ให้มีโชคมีลาภ
เออนี่ให้
จ้
ก่อน
มีโชคมีลาภก่อน
าจ้านี่ล่ะลูกหลานถามกับเพื่อไม่ส่งมีลาบนี่ล่ะจังถาม
งวดนี้ละยาเดี๋ยวสิซื้อมาให้ดอกเครื่องสำอางนั่น
แต่ง ค่อยๆไป
จ้าลูกหลานเออยาสิโปรดลูกหลานจะหวดเนาะยา
ไม่ค่อยว่ากันทีหลัง
จ้า
อืม
มีอะไรอีกไหมอยากจะคืนร่างแล้วนะ
มีหยังอีกบ่ถามยานั่นถามเบิง
ถามเบิ่งถามผู้มาแต่ใกล้นั่นถามเบิ่ง
มาแตะไกลนั่น
ลูกหลานเห็นดันดนมาแต่ใกล้บอกเพิ่นอันเหยียบ
อืมมาไกลได้ยามันจะรอเย็ดถึงนี้
มันจะถือได้ไงเอ้ยดูมาตลอดเอ็ดผล
เหยียบไปอยู่เด้อลูกหลานมาแต่ร้อยเอ็ดพุ่นนี่น่ะยาเอ้ยเลยนำหายาจนว่าได้นี่
น้ำหายันจะมาวิ่ง
คันบุญบ่มีบ่ฮอดยาได้นี่
ร่างมันจะไม่อยู่แล้ว
เออลูกหลานรับปาก ถ้าถืองวดนี้ลูกหลานสิซื้อเครื่องสำอางมาให้
เครื่องสำอาง
เออ
มาครบชุดเลย
อืม เอาสีเอายาเอาสีหยังมายามาสีหยัง
ชอบสีแดง
สีแดง
สีแดง จ้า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 
อืมสีแดงได้จุดผมคนอยู่คนสีแดงได้จุดผม
พอเขียนคิ้วมันคัลล่าถ้าปากแก้มแดง
อืมอืม
เลขที่ให้ลูกให้หลานนี่มั่นใจเนาะครับยา
ข้างบนข้างบนย่ามันใจบ่ข้างบน
มั่นใจ
ครับโอ้ยสาธุสาธุ
มันใจจ้า
อืมแม่นอยู่ยาโอ
สาธุสาธุ
้ย
สาธุสาธุ สาธุ
ลูกหลานก็บ่แห้งแล้วใดนี่
สามตัวเต็มเต็มๆเหยียบไปเลยนะยาเด้อ
ทำที่เราให้ตัวเรา
ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็จะสรุปตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สามบนกันนะ บนกันนะ
บ่ได้บุญหยังเพิ่นขอแป้ง
อ่าแม่ย่านะคะแม่ย่าบอกว่าตัวเก่านะคะท่านผู้ชมตัวเก่าก็คือ
บอก สามตัวนะ
318 และ 59 นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ชอบนะคะแอดมินก็
โอ้สามตัวยำบ่ยาตัวใด
สามหนึ่งแปด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
สามหนึ่งแปด
ตัวเดิมข้างล่างข้างล่างนี่ยา
ข้างล่าง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
318 59 ตัวเดิมนะคะท่านผู้ชมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ใครที่ชอบนะคะก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
เอามีอหยังกะนิมนต์ยาเพิ่นกลับ
ใครที่ชอบนะคะมินก็
แต่ว่าไม่
ตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
บ่มีนิมนต์
แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง
ให้ย่านี่เหยียบไว้เด้อยาเด้
i Star Channel ด้วยนะคะ
อปวดท้ายลูกเต่าแน่
คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมคลิปหน้ามินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะก็ฝากกดกระดิ่ง
นะเพิ่งบารมียา
ขอล่างขึ้นง่ายเลย
ไว้ด้วยนะคะ
อืม
สำหรับคลิปนี้แอมมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ